ข่าวกันนะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับ จะมีข่าวตอน4 ทุ่มนะครับ อันนี้อัดคลิปเร็วให้ดูนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ เก็บมาแล้ว เหลืออีก 4 ไม้นะครับ ยังไม่เก็บ เราดูวันนี้จะเก็บได้ไหมนะครับ อีก1 นาทีครับ โอเคครับ ดีดมาแล้วครับ ตอนนี้ราคาดิ้นอยู่ครับ ตอนนี้ SL เกิดขึ้นมาแล้วนะครับผม ก็รอไปทาง TP หรือจะไปทาง SL นะครับ ทีนี้ถ้าราคาลูดลงมานะครับ SL ก็ค่อยๆขยับลงมานะครับ เป็น trailing stop นะครับ เดี๋ยวรอดูเห็นภาพกันนะครับ ตอนนี้นะครับกำลังนิ่งๆอยู่ โอเค ถ้าลงมานี่ก็คือชน TP เนี่ยก็คือบวกทุกไม้นะครับ เราดูนะครับ โอเคครับ trailing ขยับลงมานะครับ เห็นไหมครับ trailing ค่อยๆขยับลงมา ล็อกนะครับกำไรไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆถ้ารูดไปชนเนี่ยก็เป็นบวกอยู่นะครับ ผลรวม ถ้าลงมาเรื่อยๆก็จะบวกมากขึ้นนะครับ ราคาส่วนมากก็ดิ้นได้นะครับ ถ้าโชคดีก็ไป TP เลยนะครับ ถ้าโชคร้ายก็ดิ้นไป SL นะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ไม่เป็นอย่างที่เราคิดเสมอไปนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือเราล็อกทุกอย่างไว้แล้ว โอเค trailing จะขยับลงไปเรื่อยๆนะครับ ตามราคาลงไปเรื่อยๆอันนี้อัดให้ดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมาคุยให้ดูย้อนหลังนะครับ ให้เห็นภาพเฉยๆว่าช่วงข่าวเนี่ย แล้วก็การทำงานที่ว่าเพิ่งปรับค่าไปนะครับ ค่านี้ที่เก็บ2ทางนะครับ แต่ปรับเปลี่ยนมาเป็นเก็บทางเดียว แล้วก็รันคู่เงินทองนะครับ ตอนนี้ก็เปิดประมาณนี้นะครับ ผมไม้แรกทุนประมาณ 1,000 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ไม้แรกเริ่มต้นที่ 0.02 นะครับ ก็ปรับได้นะครับ ตามความเสี่ยงที่เราเลือกนั่นแหละครับ จะลดเท่าไหร่ก็ได้โอเคครับ ลงมาแล้วครับ ลงมาแล้วครับ เหลือแค่ไม้เดียวนะครับ ที่จะลงไป ตอนนี้ SL ก็ขยับลงมาเรื่อยๆครับมีโอกาสลงมานะครับ นี่นะครับเส้น Bollinger Band นะครับ ตรงนี้นะครับ มีโอกาสรูดลงมาเด้งตรงนี้ได้ โอเคครับ เหลือไม้เดียว นิดเดียวนะครับ ไม่โดน จริงๆ ถ้าปิดมือก็ได้นะครับผม สำหรับใครที่นำไปใช้เองนะครับ จะปิดมืออะไรก็ได้นะครับผม ถ้าไม่ปิดมือก็จะโชว์เป็น ถ้าชน SL ก็จะแดงนะครับ ถ้าชน TP ก็จะเป็นเขียวนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ EA ก็จะเข้าใหม่ให้ โอเคครับ ตอนนี้รูดลงมาทีเดียว ตอนนี้รูดขึ้นแล้วจะโดน SL นะครับ กำลังจะโดน SL นะครับ SL นี่ก็ปิดรวมเป็นบวกนะครับ ส่วนนี้จะเข้าใหม่ให้นะครับ สำหรับวันนี้ใครไม่อยากรันต่อก็ปิดระบบได้นะครับ ไม่ต้องยึดติดใดๆนะครับ ก็ใช้เป็นเครื่องมือช่วยผ่อนแรง โอเค เรียบร้อยครับ ปิดไปเรียบร้อยครับ ลบไม้หนึ่งครับ ไม่ถึง TP ก็ผลรวม 80 ดอลลาร์